ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องแอร์มาฝากนะครับวันนี้นะครับจะพูดถึงอาการแอร์ที่เปิดติดติดดับดับหมายความว่าเราเปิดแอร์ไปสักพักนึงเนี่ย แอร์มันดับเอง พอสักพัก ก็เปิดเองนะครับ เป็นอาการลักษณะว่าดับเอง เปิดเองติดเองดับเองเปิดเองอยู่อย่างเงี้ยตลอดนะครับคือแล้วแต่อารมณ์ของแอร์บางคนก็เอามือไปเคาะ แอร์ให้มันติดนะครับมันก็ติดนะครับ อาการพวกนี้ครับมันก็ง่ายๆนะครับก็แผงวงจรนะครับ บอร์ดนะครับบอร์ด control ของแอร์เนี่ย มันรวนนะครับบอร์ดรวนนะครับมันเกิดจากยังไงมันเกิดจากความชื้นหรือความสกปรกของบอร์ดนะครับมันก็ทำให้เนี่ยบอร์ดเนี่ยมันรวนนะครับ ทีนี้ เราจะแก้ยังไงเมื่อบอร์ดมันรวนนะครับหรือว่าชุด connect ต่างๆเนี่ยมันสกปรกเนี่ยมันเกิดขี้เกลือเกิดอะไรพวกเนี้ยเราจะแก้ยังไงนะครับก็ง่ายๆก็คือการล้างแผงวงจรล้างบอร์ดล้างชุด connect ต่างๆสายต่อต่างๆนะครับโดยวัสดุที่ใช้ในการล้างก็จะเป็นสเปรย์ ล้างแผงวงจรหรือ ทินเนอร์ 3A นะครับในการล้างตรงนี้ง่ายๆนะครับถ้าเจออาการแบบนี้ครับท่านสามารถที่จะถอดแผงวงจรออกมาล้างได้เองโดยที่ไม่ต้องเรียกช่างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะถอดออกมาให้ดูแล้วก็แนะนำวิธีการล้างว่า มันล้างยังไงนะครับ
หนูเปิดน้ำใส่เครื่องไว้
ครับเปิดแอร์ออกมานะครับ มันก็จะเห็นในส่วนของ ทินคอยแอร์นะครับล้างน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็ เมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด control แอร์นะครับคอยเย็นนะครับ ตัวนี้มันรวนนะครับ มันรวนก็เลยทำให้เวลาเรา เปิดแอร์เปิดติดติดดับดับมันรวนคือมันเป็นความชื้นนะฮะ คือมันหน้าฝนด้วยนะครับ แล้วก็ มันโดนความชื้นนะครับ มันก็เลยทำให้รวนวิธีแก้นะครับ แบบไม่ง่ายเลยเราไม่ต้องเรียกช่างเลยแบบไม่ง่ายเลยเราล้างบอร์ดนะครับ เราล้างบอร์ดเองเลยนะครับวิธีการล้างนะครับ โดยนะครับ เราเอาบอร์ดวิธีการล้างนะครับ นี่นะครับใช้ ทินเนอร์ 3A นะครับทินเนอร์ 3A นะครับ ใส่แปรง ทินเนอร์ 3A แปรงแล้วก็ จุ่มเช็ดนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นประเภทพวกสเปรย์นะครับสเปรย์ล้างบอร์ด พวกสเปรย์ฉีดนะครับ มีขายตามออนไลน์เยอะแยะนะครับ พวกโซนิกพวกอะไรนะครับ ที่เป็นสเปรย์ล้างแผงวงจรนะครับ สเปรย์พวกล้างแผงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็มาฉีดล้างได้เลย แล้วก็พอเราได้สเปรย์นะครับ เราก็ฉีดไปตาม pin นะครับ ฉีดไปตาม pin อย่างเงี้ยครับ pin ตามข้อต่อ นะครับ เราก็ถอดออกมา หรือเราถอดสายออกมาแล้วก็ฉีด ทำความสะอาด มันอาจจะเกิดสนิมหรือเกิด ขี้เกลือนะครับขี้เกลือมันก็จะทำความสะอาดไปด้วยนะครับ อย่างนี้ครับ แล้วถอดออกมาก็ได้ครับ ถอดออกมาแล้วก็ฉีดล้างค่อยๆฉีดไป ตรงนี้มันก็ค่อยๆทำความสะอาดไปนะครับ อาการ เปิดแอร์แล้วก็ดับเองหรือเปิดติดติดดับดับคือเราไม่รู้สาเหตุนะครับ เกิดจากแผงวงจรรวนนะครับ แผงวงจรรวนแล้วก็ล้าง ด้วยน้ำยานะครับ น้ำยาฉีดไปเลยครับ ฉีดตาม แจ็คนะครับ แจ็ค ชุด connect ของมันมันก็จะทำความสะอาดของมันเองนะครับ หรือใช้ทินเนอร์ 3A ในการล้างนะครับ ทินเนอร์นะครับ ใช้ทินเนอร์ 3A นะครับ แล้วก็ล้าง ล้าง ล้าง ไล่ความชื้นนะครับ ไล่ความชื้น ไล่ความชื้น ล้าง ไล่ความชื้น นะครับ ก็จะสะอาด ได้ความชื้น ตามนี้ด้วยครับ ตาม pin นะครับ ตามสาย pin นะครับ สาย pin ต่างๆ หรือถ้าเราไม่อยากใช้ทินเนอร์นะครับ แล้วก็เป็นสเปรย์นะครับ สเปรย์ ฉีด สเปรย์ทำความสะอาดแผงวงจรมีขาย นะครับ มีขายตามร้านทั่วไปนะครับ เนี่ยฮะ ดึงสายออกมาแล้วก็ล้างแค่นี้ พิน ล้างนะ ตาม พินแจ็คตามแจ็คนะครับใช้ทินเนอร์ล้างหรือสเปรย์ฉีดก็ได้ นะครับสเปรย์ฉีดก็ได้ แล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมรอสักพักประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ก็อาการที่เปิดติดเองดับเองพวกเนี้ยอาจจะหายนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเรียกช่างก็ได้แค่ล้างบอร์ดนะครับ มันก็เกิด จากแผงวงจรนะครับ มันรวนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ